โฉมใหม่รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งคันนี้ห้ามพลาดกันเลยเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นกิโลเท่านั้นเองปิดเปิดแบบออโต้มาให้เรียบร้อยเลยในส่วนของภายในเบาะหนังสีดำสามารถพับเบาะได้ติดแอร์รอบคันพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ด้านหน้าของเขาระบบเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ option จัดให้เต็มๆเลยนะคะ warranty ศูนย์ยังอยู่อีกด้วยสนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่สามศูนย์ของเราศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะพิงดูรถเด็ดๆ สวยๆ เป็นรถ PPV เจ็ด ที่นั่งคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะ ได้ตัวโฉมใหม่มาให้นะคะรถปี สองพันยี่สิบสาม ให้อีกด้วยแล้วก็ตัวนี้ warranty ศูนย์ยังอยู่ใครที่มองหาโฉมนี้อยู่ห้ามพลาดแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ถูกกว่าป้ายแดงอีกด้วยนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ได้เป็น Toyota Fortuner Leader สองจุดสี่ ตัว V ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ได้ option ที่เยอะนะคะ ตัวโฉมใหม่ถูกกว่าป้ายแดง ขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำตัดขอบด้วยสีดำมาให้ ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาให้มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะ แล้วก็ตัวนี้นะมีกล้องหน้ามาให้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ระบบเซ็นเซอร์รอบคันกันเลย ตัวโฉมปัจจุบันมาให้เลยได้รถปี สองพันยี่สิบสาม ไปใช้งาน แล้วก็ตัวนี้นะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะ option ของเขาจัดให้เต็มๆรถเข้าใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพที่เห็นตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานอะไร พิงรีวิวให้คุณลูกค้าเห็นชัดๆเต็มๆกันเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ไม่เก็บงานสีไม่เก็บอะไรเลย เพิ่งลงจากเทรลเลอร์กันมาเลย ในส่วนของล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้เลยแม็กแท้เดิมจากโรงงานเป็นแม็กของทางศูนย์โตต้าโดยตรงเลย ได้มาพร้อมกับยางเดนลอป ให้อีกด้วยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม มาให้ ยางเดนลอปเนี่ยมันติดกับตัวรถมาให้เลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อม ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ มีระบบช่วยเตือนออกนอกเลนมาให้กับคุณลูกค้า คือตัวนี้ระบบความปลอดภัยของเขารอบคันเลย มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้อีกด้วย ในส่วนของภายในกันบ้าง ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ มือจับแบบโครเมียม ลำโพงด้านข้างเขามีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่ของมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ ปุ่ม push start มีมาให้ครบเลย มีช่องใส่แก้วน้ำ มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาได้เบาะหนังปรับไฟฟ้า คู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้า ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สติกเกอร์มอกนะคะ เป็นของ Toyota Motor โดยตรงเลย ตัวน็อตไม่ขยับออกจากที่นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้กันเลยนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์ หน้าจอจะเป็นแบบ Unlimited มาให้เลยออโต้ นะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่สามเอ้ย เจ็ดหมื่นแปด ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ cruise control ให้อีกด้วยนะคะ หน้าจอตรงนี้เป็นจอ Android จอแท้เดิมจากโรงงานจากศูนย์โดยตรงเลย Air Auto นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามเป็นเกียร์ออโต้มาให้ มีปุ่มระบบกันลื่นปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้ อย่างที่พิงแจ้งระบบความปลอดภัยติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะลำโพงด้านข้างติดมาให้อีกด้วยนะคะ ใครที่มองหาโฉมใหม่พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลย option จัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้ในส่วนของภายในคันนี้ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานติดแอร์รอบคัน เบาะสามารถพับไปตรงด้านข้างได้ได้เป็นเบาะหนัง มาให้นะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็ก รมดำสวยๆมาให้เป็นยางเดนลอปยางปี สองพันยี่สิบสาม มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้ระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลัง มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ แล้วก็มียางอะไหล่อยู่ตรงด้านล่าง มาให้อีกด้วยสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สาม กระจกไร้ฝ้าตัดขอบด้วยสีเดียวกับตัวรถมาให้ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับ คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถวางของได้ สามารถพับเบาะไปตรงด้านข้างได้ แล้วก็ตัวนี้ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ในส่วนของเบาะแจ้งก่อนยังไม่ได้ปรับสภาพคือเบาะใหม่มาก ลูกค้ารถเดิมถือว่าสวยมากๆนะคะ สามารถเข้ามาดูรถกันได้เลย ตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าชุดไฟท้ายของแท้ริ้วรอยต่างๆ ไม่มีเลยชุดไฟท้ายของแท้ สำหรับใครที่มองหา รถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลย option ของเขาจัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย ระบบเซ็นเซอร์มีทั้งด้านหลังด้านข้างมีมาให้ครบ ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสาม ได้เป็นยางเดนลอปนะคะ แม็กลมดำ แม็กขอบสิบ รู้สึกน่าจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีราวบันไดสีดำมาให้อีกด้วย มือจับแบบโครเมียมมาให้นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้คือแอร์ถือว่าเย็นมากๆ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำมาให้ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ตัวล็อกเด็ก ทุกจุดลูกค้าสังเกตได้เห็นไหมคะสีรถเดิมอันนี้พิงใช้กล้องสดของ iPhone เลยนะสีรถเดิมแล้วก็มือจับแบบโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลย แผ่นเพจเช็คได้จากเลขตัวเครื่องตัวเครื่องตัวถังเช็คได้เลยนะคะสามารถเช็คจากประวัติศูนย์ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ คู่มือต่างๆเขามีมาให้ครบเลยแล้วก็มีช่องใส่ของด้านบนก็มีมาให้เช่นเดียวกันตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม ภายในเขาจะได้เป็นเบาะสีดำเพิ่มความ สวยหรูสปอร์ตให้กับตัวรถ นะคะใครที่มองหาตัว Leader พี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ติดจองนะคะ Fortuner ที่ลงจากเทรลเลอร์อะค่ะตอนที่พิงไลฟ์สดอะจะอยู่ประมาณ สามสี่ คันตอนนี้คือติดจองถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะได้เป็น Toyota Fortuner Leader สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันยี่สิบสาม ขับสอง กับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะดอกเบี้ยถือว่าถูกมาก สองจุดห้าเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสังเกตได้จากตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆแบตเตอรี่ตัวนี้หนูเช็คให้นะคะเช็คจากแบตเตอรี่มาจากของ บีฟิก เลยนะคะเช็คค่าในส่วนของแบตเตอรี่ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนูเปลี่ยนให้ชุดไฟหน้าของแท้คันเดิมตรงแท้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆชุดไฟหน้าของแท้สำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆจุดแต้มสีตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงแผ่นกันร้อน รอยเม็ดอาร์ตต่างๆมีให้ครบ นะคะก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปมีการตรวจรถ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการให้เช็ครถแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวต่างๆเช็คให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะอยากได้เป็นตัวโฉมใหม่ปีใหม่เลขไมล์น้อยๆนะพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะได้เป็นน้องสีขาวมุก สวยๆมาให้แบบนี้เลยเลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะตัวรถหรือโครงสร้างรถนะคะยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นลูกค้าจะได้เห็นตัวรถโครงสร้างรถเดิมๆกันเลยนะคะ Toyota Fortuner Leader สองจุดสี่ วี ขับสอง ปี สองพันยี่สิบสาม กับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสาม นะคะคุณลูกค้าเครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ขอรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะมีเครดิตจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ได้เลยโทรปรึกษารายละเอียดหาพิงได้เลย ศูนย์แแปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็ได้ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหก ติดกับถนนใหญ่มาพบกับพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดออกได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ ส่งรถสไลด์ปริมณฑลแต่ถ้าลูกค้าจะลงมารับรถแถมน้ำมันให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วย คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ